สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะเรามาตามแนวทางกันต่อนะคะสำหรับสูตรนี้ ชุดนี้เป็น คลิปนี้เป็นคลิปสูตรเด่น สี่ตัวบนนะคะ สาวดำก็จะรีบ ทำให้ท่านเลยค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบอะไรเนี่ยยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยตัวหนังสือ <laughs> สูตรเด่น หกห้า ศูนย์เจ็ดนะคะ ทีนี้เราก็มา ทำสูตรกันเลยนะคะ เขียนเลยนะคะ เป็น ที่หกห้านะคะ หกห้า หกศูนย์ หกเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เลขมีสี่หางแล้วก็ตั้งสี่แถวนะคะ แล้วก็มาตั้งแบบนี้นะคะแต่สมัยก่อนทำอีกแบบนึงนะแต่ตอนนี้ก็ ไอ้นึกไม่ออกแล้ว <laughs> เด่นหกห้าศูนย์เจ็ดนะคะเราตั้ง สี่ตัว แล้วก็เอาหกห้าหกศูนย์หกเจ็ดทิ้งไปแล้วก็หกห้าแล้วก็ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ อันนี้ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหลักเจ็ดก็ตัด ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดออกนะคะทีนี้ก็จะเหลือ ตัวไหนบ้างอ่ะทีนี้เราก็มาเขียนกันเลยค่ะ ชุดสามตัวบนนะคะ เจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้าห้า หก เจ็ดหกห้าเจ็ด แล้วก็มาห้า ห้าศูนย์หก ศูนย์หกห้าหกศูนย์ห้านะคะ แล้วก็มา ศูนย์ ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดหกศูนย์หกเจ็ดศูนย์ แล้วก็มาหกอะไรกัน อ้าว หก หกหมดแล้ว เหลือตัวไหนเหลือห้า ห้าศูนย์ เจ็ดนะคะ มีสองตัวบนล่าง สองตัวบนล่างไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ อืม แล้วก็ว่าความกันไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าหากว่าท่านไม่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้าท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพอดีด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจสู้กันต่อไปค่ะ หกห้า หกศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดตามนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในงวดประจำวันที่สองนะคะมกราคมพศสองพันหกสิบเจ็ดสูตรเด่นสี่ตัวบนค่ะเด่นหกห้าศูนย์เจ็ดนะคะสามตัวบนมี เจ็ดหกห้า ห้าศูนย์หก ศูนย์หกเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด สองตัวบนล่างหกห้า หกศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด นะคะ ชื่นชอบก็จัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะพระหลานท่านให้มานะคะ อ่างวดงวดเมื่อกี้นี้พระหลานให้ให้มาหางเดียวนะคะหนึ่งสองล่าง เจาะจงเลยว่าหนึ่งสองล่างออก เต็มเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าได้ จัดเอาให้ดูสองสามครั้งแล้วก็เลยเอาไว้อีกล็อกหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็น อ่าสูตร เด่น สูตรเด่นสี่ตัวบนอาทีนี้มาตามแนวทางของพระหลานนะคะ ของพระหลานท่านก็ให้มาหางเดียวโดดนะคะ งวดที่ผ่านมาของพระหลานเข้านะคะ ปู่ วัดป่าจอมศรีอุดรก็ให้มาแล้วนะคะ นี่เป็นพระหลานก่อนนะคะ เอ้า มาแต่เขียนพระหลาน นี่ค่ะของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว พระหลานท่านให้มาสองแปดแปดเลขล่าง หนึ่งสองออกสองหนึ่งก็ถือว่าเข้านะคะ งวดนี้ให้มา แต่ว่าสาวดำมาชอบแปดศูนย์ที่ท่านให้มาตอนหลังในโค้งสุดท้ายให้ ให้แปดศูนย์นะคะ สาวดำก็เลยซื้อแต่แปดศูนย์ <laughs> ซื้อแปดศูนย์ไว้นะ ไว้แน่โยมพี่ว่างั้นนะคะ ซื้อ ไว้แน่โยมพี่ค่ะ แล้วงวดนี้ นี่ค่ะ งวดนี้ก็ให้มาแค่นี้ค่ะ งวดนี้เก้าสองหกเนี่ยแต่พระหลานเป็นคน เป็นคนพูดน้อยนะคะเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ ไม่ค่อยพูดพูดน้อยค่ะ <laughs> พูดไม่มีเนื้อเอ้ยพูดเอาแต่เนื้อพูดเอาแต่เนื้อ เอาพระหลานให้มาหางเดียวสิได้พี่น้องโอ้ย พระหลานให้ มา หางเดียวนะคะ มาหางเดียวเด้อพี่น้อง อะไรล่ะ เก้าสอง เก้าสองหกโอ้ย มีสองเนอกวันนี้นะ เก้า ตอนนี้พี่น้องคนไหนมาหางเดียว กลับให้จะน้อยเนาะมีเก้า สอง เก้าหก อ่าตามนี้นะคะที่ทุกท่าน พูดน้อยต่อยหนัก <laughs> เนี่ยค่ะ ของพระหลานนะคะ ของปู่สามแปดแปดให้ไปแล้วนะคะออกลงไปแล้วขอทุกท่านโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะขอให้เมตตาสงสารกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง